สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนครับเทคนิคสำหรับช่างมือใหม่นะครับ มือใหม่หรือว่าคนกำลังคิดจะสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับกรณีที่ สามารถพอทำได้ นะครับกรณีที่ มีการต่อเสานะครับเสานี่เป็นเสาคอนกรีตนะครับ เหล็กเสานี่เป็นเสาไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเสาเล็กเสาใหญ่ ถ้าหากเราไม่รู้เทคนิคในการต่อนะครับ เสามันก็จะแตกครับแตกตรงบ่าของมัน นะครับ ลักษณะของบ่าเสาคือลักษณะนี้นะครับ เขาจะแบ่งหน้าเสาครับ ครึ่งหนึ่งนะครับจากหน้าเสามานี่ สมมติว่าเป็นเสาหน้าหกนะครับหกนิ้วเขาก็จะแบ่งสามนิ้ว ถ้าเป็นเสาหน้าห้าก็จะแบ่งสองนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับคือแบ่งตามสัดส่วนนะครับ ตามสัดส่วนของหน้าเสาแต่ละต้น ที่นี่การต่อนะครับการต่อหลายคน ถ้าช่างช่างที่เขาเป็นงานแล้วเขาเขาทำได้นะครับแต่ที่ผมพูดหมายถึง กรณีที่บางคนอาจจะ อยากจะต่อแบบ อาจจะเป็นการสร้างกระท่อมปลายนาหรือว่ากระท่อมนั่งเล่นนั่งอะไรแบบนี้ครับ ที่สามารถทำง่ายๆโดยตัวเองโดยไม่ต้องไปหาจ้างช่างมา ทำการ ยกหายหรือว่าอะไรหายนะครับ นะครับในทางต่อไม่ถูกกับมันจะร้าวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนะครับ ถึงจะเอาปูนมายาได้มันก็ในเมื่อมันร้าวแล้วนะครับมันก็ มันก็จะเป็นแผลอยู่วันยังค่ำครับไม่สามารถแก้ไขได้ ถึงเราจะยาแค่ภายนอกแต่ว่าภายในมันร้าวแล้วครับมันเป็นซีเมนต์ ไม่เหมือนอื่นๆนะครับดามเราจะได้ดามอยู่เลย แต่ถ้าเป็นซีเมนต์ร้าวเลยคือร้าวเลยนะครับไม่มีวิธีไหนที่จะแก้ไขได้ นะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นนะครับ นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ร้าวเหมือนกัน คือจะร้าวแทบทุกต้นเลยครับกรณีที่มีการต่อนะครับมีใส่น็อตสองตัว นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการการแก้ไขนะครับ เวลาต่อมันจะได้ไม่ร้าวนะครับ มันก็จะร้าวตรงบ่าตรงนี้นะครับ ว่าการต่อ ต่อเสาปูนนะครับเนาะต่อเสาปูนเสาไม้ ที่เขาใช้เสาปูนด้านล่างนะครับคือป้องกันพวกปลวกครับพวกปลวกที่จะมา ขึ้นกินไม้นะครับขึ้นกินไม้ในตัวบ้าน นะครับถ้าหากเราใช้เสาปูนลักษณะนี้นะครับมันก็จะป้องกันปลวกได้ ถึงปลวกมันจะขึ้นมาบนบ้านนะครับมันก็มองเห็นนะครับ มองเห็นเพราะว่าปลวกมันจะทำมาเป็นทางนะครับเป็นทาง เพื่อมากัดกินไม้ที่เราต่อกันไปจากเสาปูนครับคือมันเห็นง่าย แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ปลวกมันจะขึ้นกรณีที่มีไม้นะครับมีไม้มันจะสามารถขึ้นมาได้ นะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ราวทุกต้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ราว นี่นะครับนี่ สังเกตเป็นแผลตลอดแนวเลยครับ มันก็จะราวตรงบ่าเหมือนกันตรงบ่าใต้น็อตนะครับ นะครับขันราวก็จะแตกออกมานี่ แต่ที่มันไม่หลุดออกนะครับเพราะว่า ตรงบริเวณตรงบ่าตรงนี้นะครับมันจะมีเหล็กอยู่สองเซนนะครับที่เขาโผล่ไปสองเซน ปกติการผูกเสาครับเขาจะใช้เหล็กนะครับสี่เส้นแล้วก็ใช้ปลอกครับ ปลอกมัดตัดมัดตัดยี่สิบเซนยี่สิบเซนครับยี่สิบเซนยี่สิบเซนยี่สิบเซนมานี่ ส่วนเสาคือใช้เหล็กสี่ สี่เส้นนะครับ แต่มาบริเวณตรงนี้เขาจะตัดให้เหลือสอง นะครับคือเขาจะตัดบริเวณตรงบ่าตรงนี้นะครับ เหล็กมันจะมาสุดตรงบ่าตรงนี้สองเซน แล้วก็โผล่ไปตรง ตรงเนื้อตรงนี้นะครับอีกสองเซน นะครับนี่ให้ดูนะครับชัดๆ นะครับมาดูต้นนี้อีกครับนี่เดี๋ยวจะหาว่าผมรีวิวให้ดูแค่ต้นเดียว นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งต้น แตกทุกต้นนะครับ จะแตกตรงบ่าเหมือนกันทุกต้น อันนี้สาเหตุคือเขาทำกันเองนะครับเขาไม่ได้ตามช่างมาช่วยในการสั่งการทำนะครับเขาคือเขาคิดว่าเขาพอทำได้นะครับเขาก็จะทำนะครับเวลานั้นมันก็จะแตกลักษณะนี้ แต่ถามว่ามันจะลมมันจะหักไหมนะครับบางทีมันก็ แต่ลมแรงๆก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่กล้ารับประกันไม่กล้าฟันธงว่า แข็งแรงทนทานว่ามันจะมีเหล็กนะครับอย่างที่บอกครับมีเหล็ก อยู่สองเซนครับที่เหล็กเขามัดเสาโผล่มานะครับสองเซนที่เห็น มันอยู่ภายในนะครับ ยิ่งแต่เฉพาะเสาที่เขาหล่อเซตใหม่ๆนะครับถ้าหล่อเซตใหม่ๆ ถ้าเรานำมายกนะครับยิ่งหักไวนะครับทำให้ดูเทคนิคในการป้องกัน นะครับนี่ครับนี่ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นะครับต่อไปผมจะบอกวิธีนะครับในการแก้นะครับเพื่อไม่ให้เสามันแตกร้าวลักษณะนี้ นะครับก็คือเราหาไม้นะครับหาไม้ที่มันแข็งๆไม้ก็ได้เหล็กก็ได้ครับที่มันแข็งแรง นะครับคือจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับความยาว นะครับเพื่อมาทำการทาบตรงนี้ คือเราจะใส่น็อตแค่หนึ่งตัวก่อนนะครับตัวหนึ่งอย่าเพิ่งใส่ครับ เอาไม้หรือว่าเหล็กมาทาบนะครับแนวยาว นะครับคือไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซน นะครับที่นี่ เราต้องขันชะนกนะครับ ก็คือสมมติว่าเชือกคล้องมาลักษณะนี้นะครับเราก็ใช้ไม้สอดลงไปแล้วก็หมุน หมุนให้ตึงที่สุดครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการโยกได้นะครับตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้บ่ามันโยกได้ อันนี้คือกรณีที่เราตั้งเสาแล้วนะครับทุกว่าเสามันหนาใหญ่ครับอย่างเช่นเสาหนาหกหนาห้าอะไรพวกนี้เสามันใหญ่ นะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้งเสาปูนก่อน นะครับพอตั้งเสาปูนเสร็จ นะครับต่อไปก็คือการต่อไม้เอาไม้มาต่อครับ ไม้ก็จะทำเป็นบ่าเป็นอะไรเรียบร้อยนะครับ ยัดเข้าบ่าแบบนี้ครับนี่บากบากหนาเข้าแบบนี้ นะครับเวลา ยกมาใส่นะครับมันจะทำให้ แตกร้าวแถวนี้ได้นะครับ ดังนั้นทางแก้นะครับอย่างที่บอกนะครับคือ หาไม้หรือว่าเหล็กนะครับยาวๆนะครับมานะมาทาบ นะครับทาบแล้วเราก็เราก็ขันชนกนะครับขัน บริเวณเนอขันทำอยู่ใต้บาหน่อยหนึ่งนะครับขันบริเวณนี้ นะครับมันจะช่วยป้องกันตัวนี้ในเรื่องการโยกนะครับ สามารถต่อได้โดยไม่ต้องแตกร้าว หลังจากตั้งเสาเซตนะครับใส่น็อตหนึ่งตัวนะครับ ก็ทำการค้ำนะครับค้ำยันนะครับค้ำยันเสาไม้แข็งแรง นะครับยันตามระดับน้ำตามแนวดิ่งนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จึงเจาะใส่รูที่สอง นะครับทำลักษณะนี้จะไม่มีการแตกร้าวนะครับสำหรับช่างมือใหม่ กรณีที่ยังไม่เคย ต่อเสานะครับต่อเสาไม้เสาปูน นะครับให้ทำอย่างที่ผมแนะนำนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ มือใหม่นะครับช่างใหม่ที่คิดจะต่อบ้านด้วยตัวเองนะครับอาจจะต่อ เป็นที่นั่งเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีเทคนิคหรือว่าไม่รู้สูตรในการทำ ก็จะทำให้เสามันแตกร้าวได้นะครับ เวลาเจอลมเจออะไรพัดมามันอาจจะ หลุดตรงนี้ออกไปนะครับ มันจะพาตรงนี้หลุดออกไปได้ นะครับก่อให้เกิดความเสียหายนะครับต่อ ทรัพย์สินของพี่น้อง นะครับก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ดูชมกันนะครับ